เกษตรจงส่งความรู้
สารเร่งเต่งคืออะไร มีประโยชน์กับข้าวอย่างไร ที่สำคัญจะใช้ในช่วงไหน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ครับก็ มีเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆครับมาแนะนำท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับ ได้นำไปใช้กัน สารเร่งเต่งหรือพลังลมเบ่งกันเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเกษตรกรส่วนใหญ่ชาวนาเราครับนิยมใช้ สารเร่งเต่ง หรือพลังลมเบ่งที่จะมาแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะครับก็เป็น สารประเภท ช่วยเพิ่มคุณภาพ ของเมล็ดข้าวเราครับให้มีคุณภาพดี สารเร่งเต่ง นะครับหรือพลังลมเบ่ง มีอิทธิพล ต่อคุณภาพของรวงข้าว เมล็ดข้าว มีน้ำหนักดี เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตหรือส่งเสริม การเจริญเติบโตที่สำคัญก็คือกระตุ้นการออกดอกออกรวงเพิ่มน้ำหนัก สร้างสีสันให้กับ ผลผลิตเช่น ฮอร์โมนต่างๆสารเร่งเต่ง หรือพลังลมเบ่งนะครับ เป็นสารที่ได้จากการผลิตทั้งธรรมชาติและ สารที่ผลิตจาก เคมีภัณฑ์ก็เช่นพวกฮอร์โมน ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ด หรือแม้กระทั่ง ผงละลายน้ำสารเร่งเต่ง มีประโยชน์ต่อต้นข้าวอย่างไร ครับเป็นสารที่มีธาตุอาหารรองที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของข้าวกระตุ้นการออกดอกออกรวงของข้าวให้ผลผลิตที่ดีผลผลิตสูงน้ำหนักดีมีคุณภาพออกดอกออกรวงได้อย่างสม่ำเสมอ มีขั้วเหนียวไม่ร่วงง่าย มีธาตุอาหาร ที่เสริมสร้าง สีสัน ให้กับ เมล็ด อีกทั้งยังสร้างความแข็งแกร่งใน ในการป้องกัน การเข้าทำลายของเชื้อโรค สารเร่งเต่งเป็นสารที่สามารถใช้ได้ ทั้งข้าวนาปี และก็ข้าวนาปัง ชนิดของสารเร่งเต่งนะครับก็จะมีทั้งชนิดน้ำครับ เป็นปุ๋ยเกล็ด เป็นผงละลายน้ำ อยู่ในรูปของฮอร์โมนต่างๆอย่างเช่น ปุ๋ยน้ำสูตรเสมอ สิบห้า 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 ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก ที อี คำว่าบวก ที อี ก็คือ Trace Element นะครับ ก็เป็นธาตุอาหารรองนะที่ มีความจำเป็น ต่อการเสริมสร้างให้ผลผลิตมีคุณภาพ สามสิบ ศูนย์ เก้า หรือ สิบเอ็ด ศูนย์ ห้าสิบสอง อีกชนิดหนึ่งก็คือสารกลุ่มไนโตรฟีโนเลต เช่น โมโนไนโตรฟีนอล อันนี้นะครับมีคุณสมบัติพิเศษช่วยทำให้ พืชดูดซับธาตุอาหาร ไปใช้ ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น หรือดูดซับธาตุอาหารนะครับไปใช้ได้มากขึ้น เพิ่มปริมาณรากฝอย ปรับสมดุลฮอร์โมนในพืช ทำให้เมล็ดข้าวมีความแข็งแรงทนทานต่อสปอร์เชื้อราที่จะเข้าไปทำลายเมล็ดข้าวเราช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตนะครับหรือจะออกดอกออกรวงเนี่ยครับสภาพสิ่งแวดล้อมเช่นฝนฟ้าอากาศ กับภูมิอากาศอาจจะมีผลเป็นตัวแปรทำให้ ข้าวเราเครียดเป็นสภาวะที่ผิดปกติ ต้นข้าวเราก็จะ ออกดอกออกผล หรือออกรวง หรือผสมเกสรนะครับไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ถ้าเราใช้พวกสารเร่งเต่งหรือฮอร์โมนอย่างที่แนะนำไปเนี่ยนะครับมาช่วยในช่วงที่ข้าวกำลังจะออกดอกออกรวงเนี่ยนะต้นข้าวก็จะสามารถดูดซับธาตุอาหารนะฮะที่มีอยู่ในดิน ครับแล้วก็ เป็นฮอร์โมนที่เราฉีดพ่นทางใบนั่นแหละครับ ไปใช้ได้เป็นปกติ คือทำให้ต้นข้าวเนี่ย หายเครียดนะครับสามารถกินปุ๋ย ครับสร้างการเจริญเติบโตของแป้งน้ำตาล ของเมล็ดนะฮะได้อย่างเป็นปกติ ครับจะไม่ชะลอจะไม่ชะงัก ครับทีนี้ เรามา ดูจุดสำคัญของการใช้สารเร่งเต่งกันว่าเราจะใช้สารเร่งเต่ง สารเร่งเต่งเราจะใช้กันในช่วงไหน ถึงจะ ส่งผลให้ต้นข้าวเรา ครับใช้ได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเราใช้ไม่ถูกช่วง ไม่ถูกเวลาครับ มันก็เป็นการสูญเปล่า พืชนะครับนำไปใช้ได้น้อยไม่คุ้ม กับการลงทุนครับถ้าเราใช้ถูกช่วงจังหวะ ถูกช่วงเวลา ก็ทำให้ต้นข้าวเรา สร้างเมล็ด สร้างรวงสร้างระแง หรือสร้างความสมบูรณ์ให้กับรวงข้าวเราได้อย่างเต็มที่จะใช้สารเร่งเต่งหรือพลังลมเบ่งเนี่ยตอนไหนกัน เพื่อช่วย ส่งเสริมการออกดอกออกรวง ในสภาวะ ปกติที่ข้าวได้รับธาตุอาหาร จากดิน ไม่เพียงพอ หรือสภาพแวดล้อมแปรปรวน จนพืชเกิดความเครียด ครับอันนี้เราก็ต้องใช้ให้ถูกจังหวะถูกช่วงเวลาด้วยให้ใช้ในระยะข้าวตั้งท้อง หรือช่วงที่ข้าว มีลักษณะต้นกลมใบธงกลัดหางปลาทูครับหรือใบยอดของต้นข้าวเนี่ยนะครับจะมีลักษณะ ปลายใบเนี่ยรัดเว้าเข้าหากันทั้งสองด้านครับหรือที่หรือที่เรียกว่าข้าวกลัดหางปลาทู ก็จะอยู่ในช่วง ข้าวอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ขึ้นอยู่กับชนิดของพันธุ์ข้าวที่เราใช้ นะครับ อย่างเช่นพวกพันธุ์ข้าวกขอนะฮะก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวตั้งแต่ เก้าสิบ วันจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันช่วงนี้นะครับก็เลย เป็นช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้กว้างๆหน่อยให้พิจารณาใช้ตามพันธุ์ข้าวที่เราเรียกใช้ด้วยครับว่าอายุการเก็บเกี่ยวของพันธุ์ข้าวที่เราใช้นั้นข้าวอายุเบาข้าวอายุสั้นหรืออายุปานกลางนะฮะหรือเป็นข้าวที่ มีอายุยาวหรือที่เรียกว่าข้าวหนักเลือกใช้ให้ตรงตาม การเจริญเติบโตของต้นข้าว ที่สำคัญคือเราต้องรู้อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวนั่นเองข้าวอายุสั้นเก้าสิบวันก็น่าจะใช้สารเร่งเต่งช่วยในช่วงอายุสี่สิบห้าวัน ครับ แต่ถ้าเป็นข้าวอายุร้อยวันขึ้นไปนะครับ ถึงหนึ่งร้อยสิบวันก็น่าจะใช้สารเร่งเต่งในช่วงอายุ ห้าสิบวัน ถ้าเป็นข้าวอายุที่มีอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบวัน ก็น่าจะใช้สารเร่งเต่งในช่วงอายุ หกสิบวันถ้าเป็นข้าวนาปีหรือข้าวที่ปลูกในช่วง ฤดูนาปีเป็นข้าวไวต่อช่วงแสง ให้ฉีดพ่นสารเร่งเต่งหรือพลังลมเบ่งนะในช่วงระหว่างวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบกันยายน เพราะว่าช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของช่วงแสงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของจากกลางวันยาว เป็นกลางวันสั้น ข้าวนาปีเนี่ย ก็จะเริ่ม นะฮะมีมีการตั้งท้อง หรือผลิตาดอกพร้อมที่จะท้องนะฮะ ซึ่งเรียกระยะนี้ว่าเป็นระยะ กำลังผ่าหลาม ครับหรือเริ่ม รวงโผล่ออกมาจากท้อง สรุป หนึ่ง สารเร่งเต่งหรือสารพลังลมเบ่ง คือฮอร์โมนที่ใช้ กับต้นข้าว ครับเพื่อเพิ่ม คุณภาพของเมล็ดข้าวให้มีความสมบูรณ์ ก่อนถึงวันเก็บเกี่ยว สอง สารเร่งเต่งหรือหรือพลังลมเบ่งครับมีธาตุอาหาร รองที่จำเป็นต่อการออกดอกออกรวงของต้นข้าว สาม สารเร่งเต่งหรือพลังลมเบ่ง ต้องใช้ในระยะข้าวที่กำลังตั้งท้อง และหรือในระยะข้าวตากเกสรเท่านั้น สี่ สารเร่งเต่งหรือพลังลมเบ่ง มีหลากหลายให้เราเลือกใช้นะครับมีทั้งชนิดน้ำเป็นเกล็ด ผงละลายน้ำ หรือในรูปของฮอร์โมนต่างๆอย่างเช่นปุ๋ยน้ำสูตรเสมอ สิบห้า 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 แนะนำให้ใช้ในอัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ สูตร ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก ที อี ใช้ในอัตรา ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ปุ๋ยเกล็ดสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 บวก ที อี เป็นการเพิ่มธาตุ อาหารรองที่จำเป็นให้กับพืชนั่นเอง ธาตุอาหารรองนะฮะในสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 ที อี ครับ ก็จะมีพวก แมกนีเซียม เหล็ก แมงกานีส ทองแดง สังกะสี และธาตุโบรอน หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสูตร สิบเอ็ด ศูนย์ ห้าสิบสอง ปุ๋ยเกล็ด ครับ ผสมกับน้ำใช้ ครับ ในอัตราส่วนผมได้แนะนำไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว อันนี้มีมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือคลิปที่ ใช้ชื่อว่าการใส่ปุ๋ยเพื่อให้ได้ข้าวเพิ่ม เป็นไงบ้างครับ คิดว่าเกร็ดความรู้ในวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านสมาชิกและท่านผู้ชม ไม่น้อยเลยทีเดียว สมาชิกบางท่านยังไม่เคยใช้ นะครับ แต่มีความสงสัยอยากจะรู้อยากจะใช้นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ใช้ให้ถูกต้องถูกระยะ เราจะได้ รวงข้าวที่มีคุณภาพและ และแง้ทีเม็ดโต รวงใหญ่ยาวเม็ดสีสวยใส ที่สำคัญก็คือ ในเมื่อเม็ดข้าวเราแข็งแรงสามารถป้องกัน อันตรายจากสปอร์ของเชื้อราได้ หรือมีบางท่านนะครับเกษตรกร หรือสมาชิกบางคนเนี่ยนะครับ ใช้สารเร่งเต่งแล้วหรือใช้สารพลังลมเบ่งแล้วเนี่ยนะครับ มีการบวกยาป้องกันกำจัดเชื้อราไปด้วย นะครับอันเนี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับลองว่า ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเรา ถ้าข้าวเราเนี่ยนะครับ สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม แต่ถ้าในสภาพทั่วไปดูแล้วนะครับ ข้าวเรามันน่าจะมีโรคเข้ามารบกวนในช่วงที่ก่อนการเก็บเกี่ยว อย่างเช่น โดนฝนมั่งนะครับหรือในช่วงหน้าฝนอาจจะมีฝนมากระทบก่อนการเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราบวกสารป้องกันกำจัดเชื้อราเข้าไปด้วย นะครับก็จะดีครับก็จะช่วยในการป้องกัน ไม่ให้เกิดเชื้อรากับเมล็ดข้าวเรา ครับเมล็ดข้าวเราก็จะไม่ดำสีก็คงจะสดสวย ครับเป็นที่ต้องการของตลาดแถมท้ายนิดนึงนะครับ สารลมเบ่งนะครับหรือสารเร่งเต่ง สารพลังลมเบ่ง ก็คืออะมูเล่ ครับลองถามดูนะฮะลองหาใช้ดูอะมูเล่ ที่มีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าประสบการณ์ จากสมาชิกหลายท่านใช้มาเนี่ยนะครับ ได้ผลครับได้ผลสำคัญก็อย่าลืมนะครับถ้า สภาพแวดล้อมทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมี โรคเข้ามารบกวนก็บวก สารป้องกันกำจัดเชื้อราผสมได้ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะฮะก็ขอ ให้ทุกท่าน นะครับ ประสบผลสำเร็จ ครับมีแต่ความร่ำรวยโชคดีสวัสดีครับ